หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พบกับรายการ
นท The Star Channel
Channel วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ความรู้สึกของคนนะคะ ที่มาได้ดูน้องนนท์นะคะ
ที่ Impact Arena เมืองทองธานีแย่แย่แย่ตึก Challenger สอง
อ่าบูธเมืองไทยประกันชีวิตเมืองไทยประกันชีวิตนะ
และ เอส ซี บี
อ่าค่ะแล้วสัมภาษณ์นะคะเออขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเออ
เชิญค่ะ
คุณรู้สึกไงคะกับการที่มาดูน้องนนท์วันนี้ค่ะ
รู้สึกตื้นตันแล้วก็ประทับใจมากค่ะไม่คิดว่าชีวิตนี้เนี่ยจะได้เจอตัวจริงน้องนนท์โอ้โหรู้สึกมีความสุขมากเลย
จริงเหรอคะจบค่ะ ต่อไปค่ะ
เรามาถามพี่อืดกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างทำไมอะ
ฮะฮะฮะพี่อืดพี่อืดถามพี่อืดก่อนพี่อืด
นี่ถามพี่อืดก่อนพี่อืดรู้สึกยังไงบ้างที่ที่ได้เจอน้องนทวันนี้กับคอนเสิร์ตน้องนทร้องเพลงผิดไหมคะ
เต้นมากน้องเขาร้องเพลงดีมากค่ะ แล้ว
น้องนทแบบร้องเพลงไม่เคยผิด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมน้องน้องนทร้องเพลงดีจริงๆร้องเพลง
น้องนนท์ร้องเพลงดีจริงๆนะคะดีมากดีที่สุดค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงคะกับการที่ตัดผมทรงใหม่นะคะ
มันก็หล่อดีไหมคะ
พอดีร้อนนะคะพอดีก็เหมือนน้องนทนะคะอยากทำก็ทำ
ตาม
ตาม feel อะ
ตาม feel อะโอเคค่ะ
ตาม feeling ต่อไปนะคะ ตามต่อนะคะเฮ้ยคนนี้ถามไปแล้ว
ยัง
เอาใครดีอะเอาใครดีอะ
ยังไม่ได้ถาม
ถามแล้วเมื่อกี้ถามยังไม่ถามเหรออ่ะรู้สึกไงคะอะไรดีอะเฮ้ยแพลตฟอร์ม
ยัง
วันนี้น้องนทร้องเพลงอะไรบ้างคะ
วันนี้น้องนนท์ร้องเพลงดาวฟ้าปลาในน้ำแล้วก็
เราไม่ต้องการ
รักไม่ต้องการเวลาแล้วก็อยากรักแบบไม่ต้องแอบรัก
แล้วอยากจะถามว่าคุณมีอะไรจะฝากบอกน้องนทไหมคะเผื่อว่าคลิปนี้จะไปถึงน้องนทนะคะ
รักนนท์นะคะเป็นกำลังใจให้สู้
ต่อไปนะคะ
ไหนขอท่าเต้นน้องนทวันนี้สักหนึ่งท่าดี
ท่าอะไรวะ
เอาท่าเด็ดๆอะค่ะ
เป็นท่าน้องนทต้องเต้น
จะว่าเขาใหญ่ค่ะคนนี้นะคะน้องว่าเขาใหญ่เขาได้ทั้งร้องเพลงของพี่นทและได้ตุ๊กตาของ
ไม่ฉามากจริง
โปรดดูนะคะ ย้ำค่ะย้ำอยากสัมภาษณ์รู้สึกไงคะอ๋อมีรอยลิปสติกด้วยอยู่ไหนวะอยู่นี่ค่ะรอยลิปสติกค่ะถามหน่อยค่ะรู้สึกไงคะ
ดีใจมากๆเลยค่ะวันนี้ ทั้งรอบเที่ยงแล้วก็รอบบ่ายได้คุยกับพี่โนตสองรอบเลยค่ะ
Again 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 one more
อ่ะ ทั้งรอบเที่ยงแล้วก็รอบบ่ายนะคะ มาดูพี่โนตแล้วก็ได้คุยกับพี่โนตสองรอบเลยดีใจมาก
โอ้จริงเหรอ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่นทตั้งฉายาให้ว่าว่าเขาใหญ่คะ
ๆเขาไม่ได้ตั้งนะอันเนี้ยมันกลายเป็นว่าขาใหญ่แล้วอะพี่โนตทุกคนใจร้ายกับเราอะ
มาดูสิ
ขอบคุณมากค่ะ
อย่า
กลายเป็นว่าขาใหญ่แล้วครับ
เออต่อไปถามคุณกิ๊ฟ
วันนี้ได้ช็อตเด็ดน้องนทมากี่รูปดีคะ
เป็นล้านอ่ะ
โอ้โห
ไม่อยากจะอวดถ่ายทุกงานเลยไม่เคยนี่น้องไม่เห็นหน้าเราเลยถ่ายอย่างนี้ตลอดเลย แต่เราเราจำเราได้ไหมเนี่ย
ขอพูดตามตรงนะคะ เมื่อกี้ตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ
เราอึดอัดมากเลยเราไม่ได้คุยกับโน้ตเลยวันนี้วันอื่นเราได้มากวันนี้เราไม่ได้เลยเรามานะฝนตกรถติดมาได้เครื่องเพลงกับโน้ต
ไอ้นี่มันฮาวะ ตวงไงตวงตวง
เอาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเจอน้องโน้ตวันนี้ เรียแอดมินแอดมิน
แอดมินอ๋อคนนี้นะคะเป็นแอดมินคนใหม่นะคะกับ Note App Note App เฟซเพจใน เฟซบุ๊ก
อันนี้แอดมินเบอร์สองครับเบอร์สอง
อืมคืองงอะไรยังไงยังไงเมาคือว่าวันนี้น้องนทเออไม่รู้
พี่ช่างเถอะเปลี่ยนค่ะตอนนี้
พี่โน้ต
พี่ตวงพี่ตวงพี่ตวง
อยากเห็นหน้าคนถ่ายไหมคะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ให้ดูนะคะอย่าพึ่งค่ะคนถ่ายอย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวพี่โอมานะคะ พี่โอพี่โอคุยโทรศัพท์พี่อ้อยค่ะค่ะ
วันนี้รักษาคนไข้หรือยังคะแอบหนีมาใช่ไหมคะโดดเวร
วันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะไม่ได้ทำงานก็เลยอยู่ห้าวันก็เลยมาเชียร์น้องโน้ตมาจากชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิ
มาแล้ว
เม็ดเลี้ยวเม็ดเลี้ยว
หนีเวรมาหนีเวรมาไม่ยอมรักษาคน
มีคนไข้ไม่รักษามาดูนทก่อนนทต้องรู้แล้วนะว่าพี่อ้อยรักนทแค่ไหน เราต้องมาดูคนถ่ายจริงๆนะให้น้อง หนึ่ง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 ใครชื่อหนึ่ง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 สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สัมภาษณ์ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
รู้สึกยังไงเจอน้องนทวันนี้รู้สึกยังไง
ดีใจครับใช่จับมือ
เกิน
พูดดังหน่อย
ได้จับมือกับนท
จะคุยเอาทำไมคะได้หมดได้หมดค่ะเขาเกิดแล้วเขาจับเป้าค่ะแสดงว่าเขาเขินจริงๆนะคะ
อย่าทำอย่างนี้
น้องนทน้องนทน่ารักไหมวันนี้น้องนทน่ารักไหม
น่ารัก รัก
วันนี้เรายังไม่ได้คุยกันก่อน
พี่สาวใช่ไหม
คุยเรายังไม่ได้คุย
ว่าเปลี่ยนพิธีกรเถอะ ถ้าพี่โอมา
ตากล้อง
มาได้ตากล้องตากล้องค่ะตากล้องค่ะ